5 เซนนะ
ที่ได้
หมดจะว่า 5 เซนน่ะอยากเจาะ
ลองเรียนกันจักสามอันอยู่ซะ
หลังเลย
นี่เด้ หลังอยู่นี่หลัง
เอา เอา ยังบ่ถือ
นั่นด้วย
ถืออยู่บ่
เฮือนบ่
นี่ 5 เซนได้นี่
อัน เพื่อแม่เฒ่าบ้านเพิ่นออกมาหาว่าอยู่เฮือนเฒ่าจ้อย ไปหาแน่
สบายดี สบายดี สวัสดีเนาะ พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวแววตา พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับสาวแววตาในมื้อนี้อยู่บ้านอยู่เฮือนของสาวแววตาเองเด้อเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวต้าบ่าวเวียดเพิ่นก็มาดำเนินต่อเรื่องประตูรั้วบ้านสาวแววเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมาเมื่อวานซืนนี่เนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่ทันได้มาเฮ็ด แต่ว่ามื้อนี้ได้มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พากันมาดำเนินต่อประตูรั้วบ้านสาวแววพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้บ่าวเวียดบ่าวต้าเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ ช่างต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งชื่อใหม่เพิ่น ฉายาเพิ่นเป็นช่างเด้อบัดนี้เนาะ เพิ่นก็สิครั้งแรกเนาะ เฮ็ดประตูรั้วประตูเหล็กเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกของเพิ่น แต่ว่าเรื่องการจอด เพิ่นก็มีมาตร เดี๋ยวเพิ่นมี เพิ่นฮ้องอยู่ในมาตรฐาน หรือว่าจั่งใดเนาะ เว้าบ่ผิด มาตรฐาน เพิ่นก็เคยจอดแล้วเนาะ เอาง่ายๆ เพิ่นเคยจอดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เคยแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทักทายสบายดีเนาะ คุณเดชเนาะพี่น้องเนาะ สองหนุ่มเพิ่นเสื้อคู่ใจ ทางนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสาบน้ำ สาบอันนั้นพี่น้องเอ้ย สาบตองบัวเนาะ สาบเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็สบายดี
สบายดี
คือมันมืดแท้วะเนาะ ไปนะพี่ก่อน ยังขี้ร้ายเขา วันนี้คนมันแฮงจ่อยแฮงดำ <laughs> เนาะ ทางบ่าวต้าบ่าวเวียดดำเนินให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พากันเฮ็ดเบิดมื้อ บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ หาก็เฮ็ดโครงฮ่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเวียดสบายดี
โอ้ย สบายดีเด้อ
คุณทางบ่าวต้าเพิ่นก็จอดจวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่กล้าเนี่ยไปเลยทางบ่าวต้านี่แสบตา แค่นี้แต่เฮ็ดยามหนาวตากแดดก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าไปเฮ็ดยามร้อนนะว้าย ยังเที่ยวเขาแต่ห่มอยู่ สบายดีเนาะ คืออยู่ว่าพี่น้อง คือช่างอยู่ว่าเนาะ เห็นพ่อแล้วว่าคืออยู่ได้ว่ะ ถ่ายรูปส่งไปให้ทางพ่อเพิ่นเนาะ พ่อเบิ่ง เพิ่นว่าคืออยู่ว่ะ หาเฮ็ดโครงฮ่างพี่น้องเอ้ย นี่การเจาะเพิ่น ปากกาแนวขอรับตาไว้ก่อน
วางพุ่งถึกหน้าจอกล้องก็ได้
เหลื่อมตาเหลื่อมตาพี่น้องบ่ไหว อันนี้ก็แทกเนาะอันนี้ก็เป็น จะได้ผู้ช่วยเนาะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย อันนั้นเป็นหัวหน้านะ
ก็นั่นแหละ
อันนี้เป็นผู้ช่วย
ก่อน แค่คนเดียวหรือบ่ไอ้นี่
นี่เป็น เล็กเสร็จเนาะตัวนี้ เสร็จแล้วเส้นก็มาเบียด แบบไหน หนีก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางพ่อเพิ่นก่อน ทางนี้ก็สาบแล้วก็เฮ็ดลวดลายนะพี่น้องงามอยู่บ่พี่น้อง เฮ็ดลวดลาย เฮ็ดเครื่องจังซี่เนาะโอ้ยมืดแท้เนาะ เฮ็ดเครื่อง2ขีด3ขีดทั้งเทิงพี่น้องเฮ็ด2ขีดเนาะเอาง่ายๆพี่น้องเอ้ย2ขีด เฮ็ดขีด2ขีดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวส่วนนะ ตำหัวตัวนี้เพิ่นก็หากำลังลงมือเฮ็ดมื้อนี้ลงมือสาบมื้อนี้พี่น้อง
ยังบ่แล้ว
เฮ็ดใหม่ๆยังบ่ทันแล้ว
แล้ว โอ้
รถเพิ่นไปบุกเบิกทางใดเด้
ทางนี้พี่น้องเอ้ย
เวียกหลายพี่น้องเอ้ยหากันว่างเฮ็ด มาจ้างงานบุญมาจ้างงานดองเนาะหลายเวียกช่วงนี้งานบุญงานดองหลายพี่น้องเอ้ย
มันมาแห้งตอนนี้
ตามมันเห็นยังคัดสิ
แห้งตอนนี้ครับนี่ต้องหลายโยชน์
ได้นี่คือปุ้งปุ้งเลยพอน้ำนี่ คือปุ้งปุ้งชวนให้น้ำนี่
แล้วมันอยู่ลงมาเลยมันงอนมันหนา พอเฮ็ดอยู่
เบิ่งซี่คือเตี้ย อันเบิ่งทางที่นั้นสูงพี่น้องเอ้ยเนาะ สูงเวลาเฮาใส่อันประตูรั้วผัดมันคือสูงอยู่ข้างนอกมันมาเบิ่งข้างในแล้วมันคือต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะมายืนอยู่ข้างในเพราะว่า มันเป็นพื้นที่สูงพี่น้องเอ้ยข้างนี้มันสิสูงกว่าข้างทางนี้เนาะข้างทางนี้สิเตี้ยกว่า ຕົ້ນຫຸ່ງເຮົາສຸດທ້າຍກໍຕຸຍຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົດນ້ຳຕະຫຼອດ ຕຸຍຄືເກົ່າ. ວ່າເຮົາກົນໄປກັບອີຫຍັງ ກໍຄົນກະເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາທາງນີ້ກໍສວນຜັກເຮົາ ແມ່ເພິ່ນຫົດຜັກພີ່ນ້ອງ. ຜັກໃຜກໍຍ້ອງວ່າຜັກງາມວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍເນາະ ຜັກປອດສານພິດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜັກໄຮ້ຝຸ່ນເນາະ ປອດສານພິດ ມີແຕ່ມູນງົວ ມູນແບ້. ຜັກອັນນີ້ໃຫຍ່ບໍ່ແລ ເປັນດອກບໍ່ແລ. ແມ່ເພິ່ນສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຫົດຜັກຫົດຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກອັນນີ້ເຮົານີ້ໄດ້ໜຶ້ງກິນໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ກັບເດັດມ້ຽນໃຫ້ປ້າແດ່. ຜັກກາດຊອມ ແຕ່ວ່າທາງຝັ່ງໄທອາດຈະເອີ້ນກວາງຕຸ້ງບໍ່ເນາະ. ຄັນຊິແມ່ນ ຖ້າບໍ່ແມ່ນຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວແວວມາກິນ ມາກິນຜັກອັນນີ້ ໜຶ້ງກິນຈ້ຳແຈ່ວພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳແຈ່ວ ລວກຜັກກາດຊອມເນາະ. ອັນຖົງຢາງຊະນີ້ຈະກະອັນປິດແລ້ວແມ່ ຖົງຢາງແດງອະ. ແມ່ໄປ
ຈະໄປຂັ້ນສົມ.
ໄປຂັ້ນສົມ. ໄປຖາມທາງເຂົາ ບ່າວຫວຽດເພິ່ນມີກິນແລ້ວບໍ່ເນາະ ເອົາບ່າວຕ້າເພິ່ນ ດຽວເພິ່ນຢາກໄດ້ລວກ ບໍ່ແລ້ວກໍຝາກໄວ້ນຳບ່າວຫວຽດໄດ້ແມ່ ຜັກໃຫ້ປ້າກິນໄດ້ແມ່. ຜັກດອກໄມ້ນີ້ກໍຖ້າວ່າເຮົາຫົດຕະຫຼອດກໍຊິປົ່ງຢູ່ນະ ແໜງເພິ່ນປົ່ງຢູ່. ຜັກບົວກໍໃຫຍ່ຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກບົວກໍໄດ້ ຜັກບົວຫຍັງແມ່? ຜັກບົວແບງ. ກໍມາທາງນີ້ຜັກເຮົາຈົນລົ້ມເບິດອັນນີ້. ນີ້ຈະເປັນຜັກຫອມເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ຫົດນ້ຳແລ້ວກໍລົ້ມໄປເລີຍ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນກົກໃຫຍ່ກົກສູງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ມາທາງພີ້ກັບຜັກກາດຊອມຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ຜັກນີ້ປູກຫຼາຍແຮງຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່ອນນີ້ນະແມ່ນຜັກກວາງຕຸ້ງ ບໍ່ແມ່ນ ຜັກອີຫຍັງແມ່ ຜັກຄະນ້າ ຜັກຄະນ້າມັນຄືບໍ່ອ້ວນແມ່ ແບບຂອງເພິ່ນເຮັດຄືວ່າອ້ວນຕຸປຸ້ຍຢູ່ໃດນະ. ເຮົາເຮັດໄດ້ໂຕທີ່ອ້ວນໆ ແລ້ວກໍໄປຜັດໃສ່ໝູ ໃສ່ຊີ້ນໝູ. ໂອ້ຍ ຜັກຂຽວຄັກ ຂະນົວຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ໂອ້ໂຕ ຂຽວຄັກງາມຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນດອກຄັກອີ່ຫຼີ ໜຶ້ງກິນແຊບໆ ຈ້ຳແຈ່ວພິກ ຫຼືວ່າແຈ່ວປາ ແຈ່ວຊີ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຈ່ວກະປູ ປົ່ນກະປູ ໄດ້ເບິດ. ໜ້ານີ້ແມ່ນເຮົາດົກໄປໃຫ້ທັງພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ເພິ່ນເຮັດດອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລີຍຫຼອນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນອ້ອຍເຮົາກໍມາປູກເສີມໄວ້.
ผักบัวจะได้เลยแม่มาข้านสุ
หน่อยเด้น้ำมันนะ
ตกลงเรื่องว่าอยู่ถ้าบ่มีหัวเรียบร้อยรถแบ่เฮ็ดนะ
ว้า
ทั้งงัวทั้งแบ่แหละงัวเขามามันบ่มีหัว ถ้าหัวแล้วยังว่าอยู่นี่หัวบ่แล้ว
นั่นก็
ถ้าหัวแล้วมันก็สิง่ายปลูกหยังก็ได้เพราะว่างัวจะบ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยากแต่น้ำแบ่เราต้องเฮ็ดหัวดีๆ ปลูกหยังก็ได้ แล้วว่าแต่เอาพื้นบ่ ว่าแต่เอาพื้นทางใด เอาเบิ่งทางซ้ายสองข้างเขาก่อน ว่าล่ะก็เฮ็ดเครื่องที่เฮ็ดจอดใช่บางได้บ่เวียด
ฮะ
อันที่เจ้าขีดไว้นี่สิตัดจอใช่แบบใดก็
เอาจอดทางกลางมันเลย
เออ
อ๋อ
มียังแม่ เออให้พ่อเอาใส่ก็ได้
ได้บ่ตะไพ่บ่ตกบ่เจ้า ตกแล้วเนาะ
นี่แหละมันได้ดอกไฟ
ลองเบิ่งให้
ไฟแห้งเนาะ
เนี่ยมหลายก็ใช้เสียแสงตาพี่น้องเอ้ย
อันนี้พอเจ้านี่โหดแห้งนี่เราตา
เป็นจังได
ไพ่บ่เห็น ยี่
รถแกดินวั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 นเบิดมือพี่น้องเอ้ยเนาะ
รับตับมัน
ผู้ใดมีเงินก็สร้างเลยเพราะเพิ่นมาจกนี่ มาจกดิน
เป๊ะอยู่บ่ตา จะเฮ็ดเอาเนาะ เอ้ย
จะได้เข้าใจแล้ว
เนาะ มานี่บ่
นี่แหละมันลวงพวกบ่บ่เวียด
เอาครับบ่จ้ะ
เอาครับ
ครับ ครับไปเนาะ
หัวนี่มันอยากลวงเวลาเขาสิจอดยากเนาะมันสิบินโพด มาแล้ว
ยังอยู่เนาะ จับอยู่
4 เมตร 42บ่
4 เมตร 42
พันหนึ่งไหน 10 เซนบ่หรือของ 20 เซน
เด้อ เป็นบ่
เพิ่นเอาเพิ่น
เพิ่นอยู่ไสเออเพิ่นเนาะ มันมืดบักหมอกอู้
เมตร 7
พี่น้องเอ้ยทั้งมืดทั้งหมอกน้ำกันอันนี้
4 เมตร 72 หารหรือคูณบ่ตา หารสองเนาะ เออหารสอง
มาทางนี้จะได้แบ่งพักบ่ แบ่งพักให้ทางอ้ายเพิ่นเมื่อหนึ่งกิน พักมันบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย พักนานหนึ่งสองนาน ฮะ ตัวใด เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ให้รถบัดแล้วนะ เพื่อนเฮาบ่จัก ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ บ่ตาจะว่าเขาเฮ็ดต่อนี่ประมาณจักมื้อแล้ว
อื่นก็แล้วแล้ว
มื้ออื่นก็แล้วเนาะ หมายถึงว่าประตูซื่อๆนี่แม่นมื้ออื่นก็แล้ว หึ
เมตรแปด
ว่ายังสิได้ให้พ่อมันเจาะอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ยังสิให้เพิ่นเจาะอยู่ เจาะนี่นี่
ของ ทำมา
มันบ่โยดลงอีกบ่ครับ
โยนแต่ว่ายังบ่แห้งเลย มาแล้วก็ปั่นเลย ลงคลองเลยตัวเนี้ย น้ำลงคลองครับ น้ำ
นี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเบิ่งข้างข้างนี่พี่น้องเอ้ย ทางข้างกำแพงก็สิคักอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดสุดเบิดนี่เนาะ ลงสุดพุ่นฮอดพุ่นเนาะฮอดเจหัว แต่ว่าอ้อมบ่เทือนก็คือสิโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเสียอย่างเดียวคือบ่มีงอเงินพี่น้องเอ้ย ถ้าอ้อมสุดปุ้นเนาะ แล้วพี่ก็สุดวางเจหัวผู้วางเงินคอกงัวผู้ก็โอ้ยคักแล้วพี่น้องเอ้ย คือจะว่าเป็นลายเนาะเฮ็ดพุ่นเฮ็ดพี่เนี่ยโอ้ยเงินบ่มีพี่น้องเอ้ยถือว่าการก่อสร้างนี่แพงเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องอุปกรณ์ปูนทรายดินบล็อกอีหยังแพงหลาย ก็ไกลๆเนาะเฮือนยังบ่ทันได้ฮอดทาสีพี่น้องเอ้ยบางคนก็โอ้ยเฮือนยูทูบเบอร์สีก็บ่ทาเนาะ ว่าซั่นบ่ซ้ำฮอด เฮือนผู้ที่ไปช่วยเหลือว่าซั่น มันบ่มีเงินนะพี่น้องเนาะถ้ามีเงินก็สิทาอยู่ ว้าโธ่
อยากกินข้าวก็หากิน
แห่ทรายเขาก็ยังอยู่ หากระสังมามื้อนั้นเนาะ ผู้น้องหมาน้อยก็นอนกองคู่กระพูนอยู่ พี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะพากันแทกเบิ่งจักเซนจักเม็ดว่าซั่น
รวมแค่ตันเล็กจ้ะ
อยากลวงโพดติบัดถ้าเพื่อเขาจอดสิบ่ได้บ่
อาหารเส้นเป็นยังไง ทำเลยนะตะ
จะได้รถเพิ่นมาถอกดินอยู่ใช่พ่อ
เช่นมา
โอ้ เจ้าซื้อบ่ หลังหนึงเท่าไดนี่นะ
250,000
250,000อ๋อ เส อึกเอ้ยมาแม่อึ้ง เพราะว่าสิเทมาคอกงัวพี่น้องเนาะเพราะว่าคอกงัวนี่เฮาบ่อยากให้น้ำอังเวลาฝนตกเนาะเพราะฉะนั้นน่ะมันสิเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหลังหนึ่ง250,000ตอนแรกคิดว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้สั่งเด้ มันแล้วเห็นเพิ่นไกลไปไกลมาแล้วเพิ่นมาถอกฮอตคิวเฮือนสาวเวียวเสยนะพี่น้องเนาะ เป็นดินธรรมดาเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะดินเพิ่นจกมาแต่หนองเนาะเป็นเพิ่นจกหนองจกหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันอยู่ สิเอาแบบใดตกลงกันให้ดีเด้อเนาะผู้เฮ็ดนี่ บ่จักทางไปต่อได้
อันนี้ก็หา
โอ้ตะ
หาบ่ พอ10 เส้นเนี่ยมันหาเหรอเอาหาทำนี่บ่
เออสำนี้แหละ
เนาะ
นี่บ่นี่นะฮะ
เออ
หาวะเนี่ย
เออหาได้เลย
เออ
คันว่า10มันหาบ่สิ
ตัดเล็กหรือว่าไม่รถนี่พอดีกัน
เฮ็ดที่ก็ดี
ตัดขอนี่มันสบายเอาแปะใช้รถ
มันจะบ่ห่าง
เขาไม่อยากแพ้
เพราะว่าบ่อยากให้มันห่างเกินไปเนาะมันสิโล่งโพดนะพี่น้อง
ตัด ไว้หานมันสกอนดู หามันสกอนดูนี่
บ่ค่อยมักแบบว่าโล่งๆปานใด
ไปไม่หาเส้นหาเส้นหาเบิ่งน่ะ
อยากแบบมืดๆหน่อยจักหน่อย
หามันที่
ถามมาเบิ่งรถเพิ่นเอาเข้านี่สิบ่แตกบ่เนาะพี่น้องเนาะรถคันบักใหญ่หนึงอันนี้ สิบ่แตกซะบ่บล็อกไอ้บ่แม่นพื้นนะเฮานี่พื้นทางเฮานี่เนาะ ท่อเทเฮานี่พี่น้องเอ้ย บ่ท่อนี่หากะเป๊ะเนาะหากะเป๊ะ บ่ทันได้แล้วเลย น้องๆนักเรียนก็มาส่องเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเอาเข้ามาได้บ่เนาะยันแต่ท่อเฮามันแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ดีแต่ว่าบ่ฮักพี่น้องเอ้ยสาวแววเราคิดย้านฮัก เฮาไปถอกอยู่คอกงัวพุ่นเนาะ ไกลเติบพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นอันนั้นเอ้าบินไปหน่อยหนึง บินไปหน่อยหนึงเพราะว่ารถใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ รถใหญ่แฮง อึบอึบอึบ ดุนน้ำพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่นตกคลองให้นะ ปึ้มปู้พี่น้องเอ้ยดินแดงก้อนกุ้มกุ้ม มันมีพายุเข้า อึบ อึบ ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຕອກຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ວາງຄອກງົວຈັ່ງໃດມັນເນີນໆແດ່ ມັນສູງໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງລະ 250,000 ເປັນເງິນໄທກະ 400 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 400 400 ປາຍໆນັ້ນແຫຼະ ຊັ້ນກະໄດ້. ລະວັງເພິ່ນຢຽບບິນເດີພໍ່ເດີ ເບິ່ງນຳເພິ່ນເດີພໍ່ເດີ. ຢ້ານລົດເພິ່ນຢຽບ ທໍ່ແຕກເດ້. ຖືວ່າລົດໃຫຍ່ລົດນ້ອຍເຂົ້າໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີເລີຍ. ຊິນ້ອຍຊິໃຫຍ່ເຂົ້າໄດ້ເບິດ. ຄັນນີ້ປະມານຈັກລໍ້ພໍ່ ຫ້ອງຫົກລໍ້ບໍ່?
ຫົກລໍ້.
ຫົກລໍ້. ຖ້າວ່າໃຫຍ່ກວ່ານີ້ກໍເຂົ້າໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນໂທລະສັບບ່າວຕ້າບໍ່? ຈະໄດ້ທາງນີ້ ເພິ່ນເອົາຈັກເຊັນບ່າວວຽດ?
5 ເຊັນ
5 ເຊັນເນາະ. ລອງປະມານສ່ຳນີ້ບໍ່?
ໄກ່ກໍບໍ່ລົມ ພໍດີຊ່ຳຕະໜ່າງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ມັນແຕກໄດ້ນີ້ນະ ແຕ່ລອງເພງເລີຍນີ້.
ດີແລ້ວເນາະ ໂຕໄກ່ບໍ່ລົມ ພໍມັນຈັ່ງບໍ່ມີໄກ່ເຂົ້າ ໝູໝາເຂົ້າໄດ້. ນີ້ຈະລອງສູດໄປເປັນອັນ 10 ເຊັນຢູ່ບໍ່ວຽດ?
10 ເຊັນນະ
ຫຼືວ່າ 6 ເຊັນ 7 ເຊັນ ລອງເບິ່ງຢູ່.
8 ເຊັນ 10 ເຊັນຢູ່ປະມານນີ້.
10 ເຊັນກໍຍັງຫ່າງໂພດເນາະ.
ໂດຍ
8 ເຊັນ ພຽງນີ້
ສ່ຳນີ້
5 ເຊັນບັດນີ້
ງາມ 5 ເຊັນສ່ຳນີ້.
ເຈົ້າໂພດເນາະ 5 ເຊັນເນາະ.
ເຈົ້າແມ່ເຈົ້າມັກໄດ 5 ເຊັນ ກະປັ້ນກໍບໍ່ລົມ ຄັນ 8 ເຊັນ.
ລອງ 8 ເຊັນກໍພໍດີງາມ.
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າເດ້.
8 ເຊັນກໍງາມຢູ່ແລ້ວຫວາ 8 ເຊັນກໍງາມຢູ່ເດ້. ຈະມັກຖີ່ໂພດຕິ.
ອາດຈະວ່າ
ດຽວກັນເນາະ.
ຖີ່ແຮງບໍ່ຊະ?
ລອງໃສ່ 2 ເຊັນ 3 ເຊັນໄປຢູ່ບໍ່ວຽດ? ລອງເຊັນລະ 5 ເຊັນ 5 ເຊັນໄປ.
ຫຼັງເດ້ ນີ້ເດ້
ທີ່ໄດ້ນີ້
5 ເຊັນນະ.
ທີ່ໄດ້ນີ້
ໝົດຈະວ່າ 5 ເຊັນລະຢາກເຈາະ.
ລອງລຽນກັນຈັກສາມອັນຢູ່ຊະ.
ລອງເບິ່ງ ຫຼັງເລີຍ.
ນີ້ເດ້ ຫຼັງນີ້ເດ້ ຫຼັງ.
ເອົາ ເອົາ ຍັງບໍ່ຖືກ
ເອົ້າ
ຖືກຢູ່ບໍ່?
ນີ້ເດ້ 5 ເຊັນເດ້ນີ້.
ອັນ ເພື່ອແມ່ເຖົ້າບ້ານຫ້ວຍໝອກມາຫາວ່າຢູ່ເຮືອນເຖົ້າຈ້ອຍ ໄປຫາແດ່.
ພໍດີແຫຼະ 5 ເຊັນກໍງາມແຫຼະ.
ເຊັນ
ມາໂລດເນາະ.
ພໍດີແຫຼະ ງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວ 5 ເຊັນນີ້ແຫຼະ. ໝາຍເປັນຊົງເປັນຫຼ່ຽມເຂົ້າເດ້ບັດນີ້ເນາະ ເລີ່ມງາມເຂົ້າ ງາມເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້.
ເພິ່ນວ່າ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา คลิปนี้จะได้ขอตัวลาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องๆ โรงเรียนเพิ่นก็เลิกโรงเรียนเมือแซวๆ แหละ ตกอยู่ประมาณ 3 โมงเนาะพี่น้องเนาะ 3 โมง บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง 4 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ 4 โมงเพิ่นเลิกโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องๆ โรงเรียนก็ได้เลิกโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาเลยเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้อง FC ทุกท่านที่เป็นกำลังแฮงใจให้เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวแววเด้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา จั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะ บ่าวเวียดบ่าวต้าสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ย สบายดี
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย